มาคลิปที่2กันเลยค่ะน้องอุ้ม น้องอุ้มก็สนใจสมัครแล้วใช่ไหมคะ น้องอุ้มก็เลย คลิปนี้พี่จะแนะนำเกี่ยวกับรายได้เกิดจากอะไรนะคะ
ค่ะ
รายได้นะคะน้องอุ้มคะพอน้องอุ้มมีคุณสมบัติเป็น Pacer ครบ 120 คะแนนแล้วเนี่ยน้องอุ้มนะคะสามารถเอาลิงก์ตัวนี้ไปแนะนำเพื่อนได้อีกนะ แนะนำเพื่อนคนที่ 1 ที่ทำเป็น Pacer เหมือนกันกับเรา บริษัทให้น้องอุ้ม 40% ค่ะ
อืม
40% เนี้ยแล้วจะคิดเป็นเงินยังไง 40% คูณกับ 120 คะแนน 120 คะแนนที่เพื่อนเราซื้อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คูณกับ4บาท35 สตางค์4บาท35 สตางค์1คะแนนนะคะ บริษัทให้เราที่4บาท35 สตางค์ บวกลบคูณหารได้แล้วคนที่ 1 น้องอุ้มรับ 40% คือ208 บาท
อื
นี่บอกเพื่อนคนที่
ม
1 นะ แล้วคนที่ 2 บริษัทขึ้นให้อีกน้องอุ้ม ถือว่าเราเป็นนักประชาสัมพันธ์นักการตลาดที่ดีให้กับบริษัท บริษัทให้เราที่ 50% 50% เป็นเงินเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เอา 120 คูณกับ 50% คูณกับ4บาท35 สตางค์ ออกมาเป็นเงิน
อืม
261 บาท โอเคไหมคะ
ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ได้เพิ่มมาอีก ยังไม่พอค่ะน้องอุ้ม บริษัทเราใจป้ำมาก ถ้าคุณเป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ดี คนที่ 3 บริษัทให้คุณไป 60% เลย
อืม
60% เนี่ย คิดเป็นเงินแล้วตกที่ 313 บาท
ค่ะ
ประมาณนะ 313 บาทเนี่ยคนที่ 3 แล้วคุณผ่านการทดลองงานเลย คนที่ 4 5 6 ไปเรื่อยๆ
อืม
คุณรับที่ 313 บาทขึ้นไป เท่าที่คุณต้องการ คิดเล่นๆน้องอุ้ม สมมุติวันนี้น้องอุ้มอยากมีเงินวันละ 3,000 บาท
อือหือ
วันละ 3,000 บาท เพื่อที่จะแบบช็อปใช้จ่าย น้องอุ้มแค่คุยกับคน 10 คนต่อวัน ก็คูณเลยค่ะ 10 คนคูณกับ 313 บาท วันนี้น้องอุ้มได้เงินวันละ 3,000 3,130 แล้วเดือนหนึ่งอ่ะน้องอุ้ม
อืม3,000กว่า
เดือนหนึ่งก็ประมาณ 90,000 กว่าบาท
90,000
น้องอุ้มพอใช้ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าพอใช้น้องอุ้มจะทำไหมคะ <laughs> เนี่ยง่ายๆแค่นี้เอง แค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อค่ะน้องอุ้ม รายได้จะเกิดแบบนี้เลย อันนี้แค่ข้อแรกนะคะ เรามีแผนรายได้ถึง
ค่ะ
6 แผนรายได้ด้วยกัน
อื
อันนี้ฟังข้อแรกไปก่อน
ม
พอเข้าใจนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้คือแผนรายได้ข้อแรก